มาเลยสำหรับลูกค้าเราก็ได้รับแนวรับจากพี่เปียกแล้วนะคะอือหือวันนี้ไม่รู้จะค้าหรือครับดีอ่ะ
ครับดีกว่าครับดีกว่า
วันนี้แมนแมนคุยกันนะคะผม
เออเออเออครับดีกว่าวันนี้ครับ
พี่น้องครับพวกเราชาวสายปันผลครับผมมาเลย
เออ โอกาส โอกาสมาอีกแล้ว
นี่นโยบายของเราคือการเก็บหุ้นปันผลสูงค่ะ
นี่ค่าจ้างทำเพจเท่าไหร่เนี่ยค่าจ้างทำเพจเท่าไหร่เนี่ย
แบ่ง เบียร์สักสองลังเงินสดอีกสักนิดหน่อย
อ๋อโอเคเอาเบียร์เอาเบียร์ไปจ้างนะโอเค
อ่าได้หน้าตามาอย่างนี้
อ่าดีมากดีมาก
แน่นอนต้องไปเกาหลีค่ะถึงจะได้หน้าตาสวยอย่างนี้อืม
เออโอเคอ่ะ
อ่า
มีซีมีตั้งหลายตัวอ่ะเชิญเลยครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ ค่ะก็เอาตัวแรกก่อนเลยนะจ๊ะ InTouch ค่ะ InTouch ค่ะก็เก็บแนวรับเจ็ดสิบสองบาทจ้าคาดปันผลคืออันนี้เป็นการคาดการณ์ทั้งปีค่ะอืมเดี๋ยวเราดูใน Trading View ดีกว่าเนอะเพราะว่าจะเห็นภาพละเอียดอันนี้คร่าวๆก่อนบอกแนวรับให้
อ่า
อ่ะอีกตัวหนึ่ง Advance ค่ะก็พี่เปียกให้แนวรับไว้สองร้อยสิบจ้าค่อนข้างแข็งแรงเลยตัวนี้ปันผลทั้งปีก็ประมาณแปดบาทแล้วก็นี่มีตัวที่ลงมาวันนี้จ้า
ครับ
Land and House จ้า แปดจุดหก ค่ะก็เก็บไม้นี้ได้แล้วนะจ๊ะ
ครับ ไม้แรกหมดเลยเนาะเนี่ยไม้แรกหมดเลย
อืม
วันนี้
ค่ะแล้วก็ดิฟดิฟนี่จะไม้ที่สองค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเก็บ
อ่าโอเค
สิบสองแปด
ก่อน X นะก่อน
ค่ะ แล้วก็แล้วก็พอดีว่ามีปันผลประมาณยี่สิบสี่กว่าตังราคาก็เลยลงมาแนวรับ สิบสองสาม ก็ตั้งรอบิดอยู่ค่ะจ้ะ
ครับผม
แล้วก็อีกตัวนึงคือไทยออยไทยออยเป็นกลุ่มโรงกลั่นค่ะก็ไม้ที่สองค่ะ สี่สิบหก นี่ก็ได้หุ้นแล้วจ้าวันนี้ก็จะมีห้า ห้า
ห้าตัว
ห้าตัวสำหรับอันนี้
อืม อืมอืม
อืม
ไม้หนึ่งนี่เราจะได้ปันผลไปแล้วนะเราไม่ได้ขายนะเราก็ถือรอรอมันลงไปก็ซื้อเพิ่ม
นี่เรากำ ใช่แล้วจ้ะอ่ะตัวแรกเลย InTouch เนี่ยค่ะวันที่ลงมาเจ็ดสิบสองอืมค่ะเจ็ดสิบสองเป็นแนวรับนะจ๊ะบิดรอไว้จ้าตัวนี้ก็ยังไม่ได้หุ้นนะคะเนี่ยอือฮึจ้ะ
ครับ คือตอนพี่ออกเนี่ยมันก็เจ็ดสิบสองหรอก
อ่ะ เรามาดู
แต่ว่าพอพอคีย์ enter ปั๊บมันขึ้นเลยเว้ย
นั้นพี่วันหลังพี่อย่าเพิ่งคีย์
เลย
enter นะคะ
ไม่ไม่ทัน
พี่พี่ไป
อยู่อยู่เข้าใจเปล่าพอหุ้นตกมาเนี่ยมันมันมีหลายหลายละอะไรนะหลายวิธีเล่นไง
<laughs> หยอกหยอก
เก็งกำไรก็มีปันผลก็มีเล่นรอบก็มีกูคีย์ไม่ค่อยทัน คีย์เสร็จมาดูอีกทีอ้าวขยับเลย
อืม ใช่ก็ถือว่าแข็งแรงค่ะแข็งแรงอืมค่ะ
คีย์นี่คือเราเราจะมีเรามีห้องไลน์ให้ลูกค้าเป็นเล่นเป็นรอบเล่นเก็งกำไรเล่นปันผลนะครับ
แนวรับ
เออก็จะส่งแนวรับไปให้ในห้องไลน์พวกนี้แหละซึ่งบางทีแบบมันมันแบบมันไวมากเราก็ไม่ค่อยทัน อ่ะต่อครับต่อครับ
อืม อ่ะนี่นี่ ก็ปันผล สามจุดห้า ค่ะ ทั้งปีจ้ะ มีก่อนหน้านี้เรารับปันผลกันมาแล้วค่ะ ทีนี้ตัว Trading View เนี่ยก็ ที่ทำมาให้เปรียบเทียบดูเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าหุ้นชุด เอ บี มันปันผลเสถียรอยู่แล้วอะค่ะพี่เปียก ปีหนึ่งก็ สอง บาทกว่า สาม บาทกว่าสำหรับ InTouch เนี่ยค่ะ อืมค่ะ
อืม
อืม พอดีมีลูกค้าสอบถามมาวันช่วงหุ้นลงแรงๆก็เลยทำมาให้ดูค่ะจ้ะ โอเค ฮัลโหล
เอาว่าเลยว่าเลย คือคืออันเนี้ยวันเนี้ยพี่ให้พี่ให้แบงค์ลุยเต็มที่เลย
อ่ะพอดี อ่า <laughs> พอดีเมื่อกี้แบงค์เดี๋ยวนะขยับจอนิดนึงสำหรับของแบงค์โอเค มา
อ่าแบงค์ว่าไปเลยอ่าตามไปเลยตามสุดไปเลย
ต่อเลยค่ะ ต่อเลยนะคะ พี่น้องเอ้ยนี่สองร้อยสิบ
ต่อเลย อ่า
Advance ค่ะ ช่วงลงแรงๆต้องมีเราจ้า นี่ก็ขยับขึ้นมาแล้ว ก็ยังยังไม่ได้หุ้นเลยจ้ะเพราะว่า
อืม
อ่า Advance เป็นยังไง เราดูสถิติปันผลในแต่ละปีก็ประมาณเจ็ดบาทกว่าทั้งนั้นเลยค่ะ ปีหน้าก็คาดปันผลประมาณแปดทั้งปีค่ะ ทั้งปีประมาณแปดบาทค่ะสำหรับปีนี้จ้าสองร้อยสิบนะจ๊ะ นี่นะคะ แนวรับ อืมค่ะ โอเค ตัวต่อไปเลยค่ะ ดิฟไม้ที่สองครับผม อ่า สิบสองสามนี่ก็เป็นแนวรับค่ะ บิดรอได้เลยถ้าชอบตัวนี้ ปันผลเป็นยังไง ง่ายๆเลยดิฟเนี่ย ส่วนใหญ่ปันผลปีละประมาณหนึ่งบาท เพราะฉะนั้นเฉลี่ยทั้งปีราคาโซนนี้ สิบสองสาม เนี่ยก็ให้ปันผลประมาณ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จ้า อืม ค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่สองของเราแล้ว แต่ไม้แรกเราได้รับปันผลแล้วนะครับ ปันผลก็ไตรมาสละประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตังค์ทั้งปีก็ประมาณบาทหนึ่ง อ่า โอเค ไปต่อไม่รอแล้วนะนี่ Land and House ลงมาแต่สำหรับไม้แรกครับผม ดูปันผลเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ก่อนปันผลเนี่ย แล้วก็มี ในห้องปัจจัยพื้นฐานนี้ค่ะ หรือห้องปันผลเนี่ย ก็จะส่งพวกบทวิเคราะห์มาให้ลูกค้าดูด้วย ทีนี้เวลาเราดูเราดูอะไร ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยพองบออกปุ๊บเขาก็งบออกปุ๊บเขาก็จะมีบทวิเคราะห์มาให้ เราก็ดูว่า เอ๊ะ เอ่อ คิว หนึ่ง เนี่ย ไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไรเขาต่ำกว่าที่คาด อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมีช่วงจังหวะมันก็จะมีจังหวะที่ราคาจะ drop ลงมาได้ เราก็ตั้งมั่นรอเอาไว้ แต่ว่าเขาก็ยังมองว่า เอ่อ ยังแนะนำซื้อแล้วก็แนว แนวโน้มอะค่ะ งบอะมันก็จะ เอ่ เพิ่มขึ้นจากการขายโรงแรมสองแห่งในพัทยาเนี่ยเวลาเราดูเราก็ประเมินดูพวกพื้นฐานแบบนี้ด้วยนะจ๊ะอืมค่ะแต่ target price เนี่ยบางทีถึงไม่ถึงเนี่ยเราใช้ technical ดูได้ค่ะเพราะว่าบางทีมันราคาเนี่ยมันจะขึ้นกับสภาพตลาดด้วยแล้วก็ขึ้นกับงบด้วยอ่าอ่ะเราดูพื้นฐานกันมาแล้วนี่เราก็ดูว่า Land and House เนี่ยสถิติก็ให้ปันผลเป็นยังไงบ้างก็ทุกปีเลยก็ค่อนข้างเสถียรประมาณหกสิบสตางค์ถึงเจ็ดสิบสตางค์ได้เลยค่ะแล้วตัวเนี้ยคาดปันผลเนี่ยก็เอามาจาก ไอ เอ เอ Consensus ด้วยจะมาจาก paper เพราะฉะนั้นสรุป Land and House ไม้แรกเราเก็บกันมาแล้วครับผมค่ะโอเคเรียบร้อยสำหรับตัวนี้มีตัวไหนอีกนี่พี่ท็อปไทยออยนั่นเองจ้าอืมค่ะก็แนวรับให้ไว้แล้วอันนี้ไม้ที่สองเราเก็บกันมาโซนนี้ค่ะใครได้ต่ำกว่านี้ก็เลิศเลอ perfect นะจ๊ะจังหวะหุ้นลงต้องมีเราค่ะแนวปันผลอืมมีเขี้ยวเสือเอาไว้อยู่ในเสื้อมองไม่เห็นแต่เรามีปันผลเอาไว้เห็นอยู่แล้วว่าปีนึงเนี่ยให้ปันผลเท่าไหร่อืมส่วนใหญ่
โทษนะโทษนะเขี้ยวเสือมันเกี่ยวอะไรกับปันผลไหม
<laughs> ไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหม
เครื่องรางเครื่องรางมันมีเพลงเพลงหนึ่งเขี้ยวเสือ
โอเค โอเคโอเค
อือฮึอืม
ไม่งงงงง
อ่ะ <laughs> พอดีลิ้นมันรัวไปมันก็เลยตามน้ำไปครับผมนะโอเคถึงไหนแล้วนี่ตัวไทยออย
เออ ท็อปท็อปอ่าปันผลเฉลี่ยเท่าไหร่นะหมอมันสวิงหน่อยนะพวกพวกเอ่อ
ใช่แล้วค่ะ
commodity เนี่ยสวิงหน่อยก็ไปได้ถึงห้าบาทแย่สุดก็อาจจะสักบาทสองบาทอะไรเงี้ย
และพวก อ่าอันนี้ช่วงโควิดซึ่งเกิดวิกฤตอืมประมาณนี้เพราะฉะนั้นเฉลี่ยเนี่ยจริงๆก็ถ้า standard ประมาณ สองจุดหก ค่ะอืมก็ตามที่ตรงคล้ายๆกับที่ consensus คาดการณ์ก็ประมาณสองบาทกว่าเพราะฉะนั้นสรุปไทยออยล์รับไม้ที่สองแถวโซนสี่สิบหกบวกลบก็จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ จ้าโอเคอ่ะจบแล้วสำหรับหุ้นชุด เอ บี ปันผลสูงหรือชุดพรีเมียร์ลีกของเรานั่นเอง
ซึ่งเราอ่ะแนะนำให้เล่นชุดพรีเมียร์ลีกมากกว่าแต่ว่ามันมีลูกค้าบางคนบอกว่าไม่อยากเล่นไอ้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 ชุดพรีเมียร์ลีกเราบอกขอเล่นพวก property บ้างอะไรบ้างเราก็มีให้แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะเยอะกว่านิดนึงนะบอกไว้ก่อน
ใช่แล้วมันจะมีความผันผวนมากกว่า
ใช่ใช่มันจะสวิงเยอะ
ก็ก็จะเห็นความผันผวนของวันนี้อย่างเช่นอ่าตอนนี้มีสี่ทหารเสือสำหรับเกรดอ่ามิลเลอร์หรือที่เรียกว่าดิวิชั่นหนึ่งอ่า
ใช่
ค่ะก็มีตัวแรกเลยบ้านปูอืมตอนนี้ก็ให้แนวรับไม้ที่สองไว้แล้วแถว แปดจุดสอง จ้า ราชบุรี ไม้แรกโซน สามสิบแปด บาท เอ พี สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ เอ็กโก้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เดี๋ยวเราไปดู
พี่ว่า
ทั้งกราฟและ
เออพี่ว่าน่าจะได้ทั้งหมดแล้วล่ะไอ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 เกรดเนี้ยมันได้ง่ายบิดเข้าไปมันก็ได้จุ๊บเลย
สวบ
อืม
อืม แน่นะคะนี่ได้กันแล้วเพราะว่าพี่เปียกออกแนวรับให้กับลูกค้าวันที่ราคาลงมาแรงๆนะจ้าสำหรับบ้านปูนะจ้าอืม อ่าทีนี้เราก็ดูสถิติการบ้านปูปันผลเป็นยังไงอืมก็พวกกลุ่มพวกอ่า commodity หรืออะไรเงี้ย ตัวปันผลจะค่อนข้างสวิงแต่ปีที่แล้วบ้านปูเนี่ยกำไรดีก็จะเห็นว่าปันผลเยอะประมาณบาทจุดสองทีนี้ปีนี้คาดยังไงก็ประมาณหกสิบสตางค์ซึ่งเฉลี่ยแล้วก็ดูอ่าก็ดูเฉลี่ยก็พอๆกับทุกๆปีประมาณนี้นะจ๊ะอืมโอเค ปาบนี่ได้ทุกตัวจ้า
คือปกติเขาก็จ่ายประมาณหกสิบตังค์อยู่แล้วนะไอ้บ้านปูเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วนะคะเราก็ดูสถิติตรงนี้ได้
อืมอืมโอเคครับ แปดบาทต้นๆก็ไม่แพง
อ่า ราชบุรีค่ะ ก็แถวโซนสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่ก็เก็บได้เลย อ่าปันผลเป็นยังไงสถิตินี่ก็ประมาณ สองบาทกว่าเฉลี่ยนะคะแต่ว่ามีปีที่แล้วก็บาทหกสิบอืมเนี่ยค่ะคาดปันผลก็ใกล้เคียงกันอันนี้ หนึ่งจุดหกห้า ให้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า จ้ะ อ่าอีกตัวหนึ่ง เอ็กโก้ เอ็กโก้ นี่ก็ลงมาอืมค่ะเราจะเป็นสายแบบว่าหุ้นลงนี่เราจะชอบมากปันผลเราก็เข้าไปดูซิปันผลเป็นยังไงก็ค่อนข้างเสถียรนี่ประมาณ หกจุดห้า บาททั้งปีนะคะ แล้วก็เอามาจาก consensus เนี่ยปีนี้ประมาณ ห้าจุดสอง จากทั้งปีเพราะฉะนั้นเฉลี่ยก็ให้ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จ้า อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้าย เอ พี สำหรับสัปดาห์นี้นี่
โอ้นี่พรวดพรวดเลยนะพรวดเลยนะ
สวดอืมเนี่ยนะคะเนี่ยความความเป็น
เออ
division หนึ่งมันจะมีความสวิงสวายมากกว่านี่นี่นะคะ
เออเออเออ ใช่
โอเค เอ พี ปันผลเป็นยังไงตัวนี้ให้ปันผลปีละหนึ่งครั้งแต่ว่าปันผลค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเลยอ่าค่ะก็อ่าอันนี้ก็เจ็ดสิบสตางค์คาดปันผลเจ็ดสิบสตางค์ราคาตรงแถวโซนสิบเอ็ดบาทแล้วมันมีพรวดลงมาอีกนะแต่ถ้าสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดจุดสองเนี่ยให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ้า เนี่ยนะคะ ปึ๊บ จบแล้วสำหรับหุ้นปันผลสูงทั้งชุดพรีเมียร์ลีกแล้วก็ชุดดิวิชั่นหนึ่ง
กินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ขอ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
น้ำขอขอสักนิดนึงอืม
เออสักนิดหนึ่งเหมือนพวกคอนเสิร์ตอะ เวลาเขาดาราเล่นคอนเสิร์ตเขาจะแวะกินน้ำอะ
นี่ท่านี้ท่านี้ตึ้งตึ้งตึ้ง
นี่คือ
คุณไหมคะ
เออไม่คุ้นนะ
แบ็คพิงค์ไงครับผม
อ๋อ โอเค ไม่ได้ดูเลย หลังจากสอนชัยเมฆวิเชียรและคอนเสิร์ตไม่ได้ดูจากนั้นไม่ได้ดูอีกเลย
โอ้ ฮะ ขออีกทีชื่ออะไรนะคะโอ้โห ไหนว่าพี่ฟังธาตุทองซาวโอ้อืม อ่ะมาถึง หุ้นกินคำใหญ่ของเราบ้างอ่าก็จะแยกไปอยู่คำแนะนำอีกห้องหนึ่งเป็นห้องกินคำใหญ่อืม
คือถ้าใครทนไม่ไหวก็เดี๋ยวมันพอมันจะมีจังหวะขึ้นอ่ะก็ออกได้ไม่เป็นไรพวกนี้มันสามารถเล่นเก็งกำไรก็ได้เล่นรอบก็ได้แต่ว่าเราก็ค้างไว้อย่างเงี้ยเราชอบแล้วก็ค้างไว้อย่างนั้น
อ่า list ก็มีประมาณสิบกว่าตัวแต่สัปดาห์นี้ที่มีมาแนะนำนะจ๊ะ
เราแนะนำเพิ่ม อืม จ้ะ
อ่าก็ มีสามตัวไปเลยดีกว่า เออนี่อันนี้เป็นตารางตารางอ่าตารางนี้ก็เห็นลูกค้าหรือ เอฟ ซี น่าจะเห็นกันบ่อยๆแล้วแต่ทีนี้ก็อ่ามีที่อ่าแนะนำสัปดาห์นี้ก็จะมีสามตัวนี้สัปดาห์ที่แล้วมี NetEase กับบาบาซึ่งก็ได้หุ้นไปเรียบร้อยแล้วจ้า ไป ไปต่อเลยนะครับผม อ่านี่สัปดาห์นี้มีพี่กัฟครับพี่กัฟมาแล้ว
ลงมาให้ซื้อ
ใช่แล้ว ทีนี้พี่กัฟเนี่ยแบงก์ก็ไปอ่าน paper มาก็มองว่ากำไร ไตรมาสต่อๆไปก็จะดีขึ้นอืมทีนี้เราก็มาดูที่ Trading View มาดูผลประกอบการด้วยว่าเอ้ย อี พี เอส เนี่ยความหมายก็คือกำไรต่อหุ้นเขามองยังไงในแต่ละปีก็จะเห็นว่ามีทั้งคาดการณ์ด้วยซึ่งปีนี้ก็คาดการณ์กำไรต่อหุ้นเนี่ย โตขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ หนึ่งจุดสามสาม อืมประมาณนี้ปีต่อไปก็มองว่าแบบโตขึ้นเดี๋ยวเราก็คอยตามงบกันต่อไปทีนี้เราเก็บอันนี้เป็นไม้ที่สองก็ราคาปีตัวนี้เราแนะนำกันตั้งแต่ปีที่แล้วเหมือนกันนะคะบางคนก็อาจจะขายทำกำไรไปแล้วนี่ก็ลงมาเก็บใหม่ได้จ้ะ อืม ต่อไปเลย
แบงค์แบงค์ลองเช็คเช็คเสียง มันมันเหมือนแห้งๆไงไม่รู้ ไม่มีอะไรฮะเช็คเช็คอีกทีนะเช็คหน้าจอด้วย
หน้าจอแบงค์เหรอคะ
เออเออ ในในมือถือเราอะ
เช็คใน Facebook Live เนอะ
เออเออลองดูเลย
แบงค์ว่าปกตินะคะ
อ่ะโอเคปกติไปต่ออ่ะโอเค
อ่า น่าจะปกติ โอเคไปต่อนะจ๊ะอืม อ่าบางทีเนี่ยแบงก์ก็ชอบ เข้ามาดู paper เพราะเวลาหลังงบออกเนี่ยมันก็จะมี paper ของ อ่าเขาเรียกอะไรนักวิเคราะห์แต่ละค่ายเขาออกมาให้มุมมองว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าไปดูใน Settrade ได้เลยส่วนใหญ่คำแนะนำก็คือแนะนำซื้อทั้งนั้นเลยอืมมี อ่าเขาเรียกอะไรมีโบรกเกอร์ที่
cover cover โบรกเกอร์ที่ทำ
ใช่
paper สิบสี่โบรก
ถูกต้องนะคะก็เข้าไปอ่านดูสรุปอย่างที่บอกเข้าไปอ่านดูทางนักวิเคราะห์เขาก็มองกันว่างบไตรมาสต่อไปก็คือตัวไตรมาสสองเนี่ยก็ดีขึ้นก็มองดีขึ้นเรื่อยๆอ่าเราก็มีคำแนะนำเก็บตัวนี้นะจ๊ะ ข้อดีของการเทรดหุ้นชุดพวกชุด เอ บี เนี่ยมันมี paper ให้อ่านมีมุมมองให้อ่านอ่าค่ะ ต่อไป จี พี เอส ซี ก็เช่นกันก็มองว่าไตรมาสสองก็งบก็มีโอกาสฟื้นตัวนี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นเราก็เข้าไปดูงบและดูคาดการณ์ใน Trading View ก็ได้เช่นกัน ปีนี้นี่มองมอง มองสองบาทเลยสองบาทคือกำไรต่อหุ้นนะคะ สรุปนะ จี พี เอส ซี ก็แนะนำเก็บที่ห้าสิบเก้าบาทจ้า อ่ะ โอเค นี่อันนี้ก็เป็นงบที่เอาให้ดูมันจะลิงก์กันนะคะเนี่ย สองจุดหก ปีหก หก สี่ สองจุดหก ประมาณนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะ กำไรต่อหุ้นเนี่ยทั้งปีได้ประมาณ สองจุดหก กว่าประมาณนี้กลับเข้ามาดูที่ Trading View ก็จะเห็นว่าเนี่ยกำไรต่อหุ้นก็ประมาณการประมาณสองบาทกว่าเนี่ยแหละจ้ะอืม เป็นการดูงบแบบง่ายๆสบายๆสไตล์แมงเม่าสำราญนะจ๊ะ อ่า ว่างก็เข้าไปอ่าน paper กันนี่มีสิบแปดโบกเลย cover แล้วก็ส่วนใหญ่ก็แนะนำเป็นซื้อกับถือจ้า ถ้าเราคลิกตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็น paper พี ดี เอฟ เข้าไปดูที่บอกว่าเขามองกันว่ากำไรไตรมาสถัดไปก็ดีฟื้นตัวอืม อ่าตัวสุดท้ายแล้วจ้า ตัวนี้ก็คือ เอฟ ยู อี วี เอฟ วี เอ็น ของเวียดนามนั่นเองอืมก็ พี่เปียกให้แนวรับเอาไว้แถวสามสิบสองสลึงค่ะจ้ะ
แถวๆนี้แหละนะมันไม่ไปไหนอ่ะมันก็เลยต้องซื้อไป
ก็ ใช่แล้วก็สรุปก็จะเป็น list สามตัวสำหรับสัปดาห์นี้ที่แนะนำในห้องไลน์กินคำใหญ่นั่นเอง
โอเค
จบแล้ววันนี้
ตามเป้าตามเป้า
ค่ะ อ่าทีนี้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็สามารถเปิดพอร์ตออนไลน์ได้เลยง่ายๆ ช่วงนี้ก็มีลูกค้าก็มีทั้งแนะนำบอกต่อเป็นแนวออร์แกนิกเนอะแนะนำบอกต่อขอบพระคุณมากเลยของดีต้องบอกต่อ แล้วก็สามารถเปิดพอร์ตออนไลน์ได้เลยค่ะ ว่างๆหนังสือพี่เปียกนี่ก็มีที่ ซี เอ็ด Book ใช่ไหมคะ ตามร้านหนังสือทั่วไปเนาะ
ใช่ใช่ก็เออน่าจะใกล้ๆหมดแล้วล่ะลองไปดูแล้วกันนะ
อืม
เพราะว่ามันส่งไปล็อตสุดท้ายไปนานละ
อ่า อ่าฮะวันนี้ก็สั้นกระชับฉับไวจบแล้ว ท่านใดที่สนใจเปิดพอร์ตก็มีคู่มือให้คำแนะนำในการเปิดพอร์ตออนไลน์สแกนตัว Official Line นี้ได้เลยครับผม
อืม
อืม ก็มีถ้าเกิดช่วงไหนแบงค์ติดต่อไม่ได้ไม่ว่างยังไง สามารถติดต่อทีมงานแมงเม่าสำราญของเราได้เลยครับผมแหมจบแล้วครับผมสำหรับวันนี้
เออดีดูดูเป็นแมนดูแมนดูแมนใช้ได้
ขอ เหมือนแมนคุยกันนะ
เออกินน้ำกินกินน้ำก่อนเขาเคยดูในคลิป
ก็ยังไงก็คอยติด
YouTube อ่ะ วิธีการโคลดคนคนในไอ้ข้างล่างให้มันให้มันผสมกับข้างบนได้เวลาเราซื้อกาแฟ ไอ้ลาเต้อะ ที่มันมีนมอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ดูยัง
เห็นแล้วค่ะ
เออเขาเขาทำให้ทำไงเขาทำไง
โอ้เอาอันนี้หกแน่นอน
เบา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 
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เออเป่าเป่าเป่า เอาเอาเอาหลอดลงไปเนี่ย แล้วก็เป่า เออเป่าเงี้ยเออเงี้ยคนเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม
อ๋อ
เออ เออเนี่ยคนเรียบร้อย
แล้วเราก็เราก็คนแล้วก็ยื่นให้เพื่อนทาน
เออไม่ไม่อันนี้พูดของเราของเราของเรา
อ๋อนึกว่าเราเผื่อแผ่ไงเผื่อแผ่ไงครับผม
เอ อ ไม่ต้องไปเผื่อแผ่ ไม่ต้องเผื่อแผ่ โอเค
เก็บไว้ทานคนเดียว
เอานะเอาวันนี้เอาแค่นี้นะ
โอเค วันนี้ อะไรนะครับ
วันนี้เอาแค่นี้นะครับ
แค่นี้ครับผม
โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้อง